เดี๋ยว ผมหา หลักตอก หลักตอก ไหนนะ แป๊บนึง
ความชันที่ 40 เมตรนะครับ จากในสระน้ำ ที่อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สูบน้ำขึ้นเขา ตอนนี้เราจะตั้งขึ้นไปที่ 4 เมตรนะครับ เพื่อที่จะทำถังน้ำตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าระดับน้ำระดับถังสูงที่ 4 เมตร น้ำสามารถขึ้นไปได้นะครับ รวมความสูง เป็น 44 เมตร ระยะทาง 280 เมตรนะครับ จาก สระน้ำมาตอนนี้เวลาบ่าย โมงนะครับ เป็นไงพ่อขึ้นได้เนาะ เอกหันมายิ้มหน่อย โอเคไหม
ใช้ได้แล้วครับ
ใช้ได้นะ
ใช้ได้
อันนี้ก็เดี๋ยวเราทำถังน้ำตรงนี้
มันจะขึ้นไม่ได้เพราะ
ทำถังน้ำ
กาวมันจะปิ้นออก
มันปิ้นออกไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันขึ้นที่ 4 เมตรได้ ก็สามารถทำถังน้ำสูง 4 เมตรได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดู ปั๊มน้ำที่อยู่ในสระนะครับ อันนี้จะให้ดูความสูง
สุดยอดเลยนี่สุดยอด
สุดยอดไหมพ่อ สุดยอดเลยเนาะ
เด็กสุดยอดเลย
นะครับที่นี่อำเภอบางขัน
ตำบลบางขันนะ
ตำบลบางขันอำเภอบางขัน จังหวัด
นครศรีธรรมราชนะ
นครศรีธรรมราชนะครับ มันติดเขตติดต่อกี่จังหวัดตรงเนี้ย
ตรงนี้ก็
สตูล
กระบี่
กระบี่
แล้วก็นคร
นครตรัง
ตรัง
โอ้กระบี่ด้วยใช่ไหมครับ
กระบี่กันเลย
<laughs> เอานะอาบน้ำเลยนะอาบน้ำ
ร้อนมากๆไม่เอาไม่อาบเพราะว่าสิงไหล
อ้าวเดี๋ยวไปดูนะครับ ก็มีชุดเครื่องช่วยส่งน้ำนะครับ ก็ทำให้หลายชุดด้วยกัน ท่อตรงนี้เป็นท่อผสมผสานนะครับ เป็นท่อ 2 นิ้วแล้วก็ 3 นิ้ว นะครับเดี๋ยวดูดิ อันนี้เอาลงมาแล้วใช่ไหม
เอาลงมาเลย
ลงมาแล้วนะครับมาดูน้ำออก ฝนก็จะตก
เราจะหนีฝนไปแล้วครับพี่น้อง
นะครับฝนก็จะตกครับ เป็น submerse 3 แรง 2 นิ้ว ส่งสูง 44 เมตร ระยะความยาวของท่ออยู่ที่ 280 เมตรเนาะ 280 เมตรนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่ 2 นะครับ รอบแรกเป็น หอยโข่ง <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ วิดีโอนี้จะยาวหน่อยนะครับ ก็ให้ชม location ให้ดูบรรยากาศไปด้วยครับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ความชันความสูงขนาดนี้นะครับ นี่เครื่องช่วยส่งน้ำ
ตรงนี้ไม่ทากาวเหรอ
ทาแล้วไม่ใช่หรือ
เดี๋ยวซ่อมแล้วกัน
ทัก
แรงดันมันเยอะทากาวหน่อย
อ๋อ เอ๊ยยังไม่ได้ทาหรือตรงเนี้ย ทาแล้วนะอาจจะยังรั่วอยู่ใช่ไหม
คงจะรั่วตอนนี้เรายกเมื่อกี้แหละ
นะครับนี่ชุดที่2ครับ อันนี้เราถ่ายจากบนยอด เขา ลงไปนะครับ เครื่องช่วยส่งน้ำชุดที่2ท่อ3นิ้ว นะครับนี่ก็เป็นท่อ3นิ้ว ท่อ3นิ้วท่อ3นิ้วนะครับบางช่วงก็จะเป็นท่อ2นิ้ว นี่เราเริ่มหักลงนะครับนี่ก็ เครื่องช่วยส่งน้ำ อีกชุดหนึ่งตอนนี้แดดไม่มี แดดหุบนะเอก เอก เอก แดดไม่มีดูที่ยังไหลอยู่ไหม ไหลยังแต่ยังไหลอยู่ใช่ไหม แดดไม่มีนะครับก็ยังไหลอยู่ ไม่รู้ว่าได้เฮิร์ตเท่าไหร่นะครับนี่ท่อ3นิ้ว นะครับด้านล่าง นู้นนะครับที่มองเห็น สระน้ำ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เดิมทีใช้ ปั๊มหอยโข่ง มิซู2แรง2นิ้วนะครับ ขึ้นไม่ไหว ขึ้นมาได้แค่ ตรงนี้นะครับเนี่ยได้แค่ เครื่องช่วยส่งน้ำตัวนี้เองนะครับแล้วก็ไม่ไปแล้ว แล้วที่นี่แดดไม่ค่อยดีนะครับช่วงเช้าจะมีแดดช่วงบ่ายก็จะ ครึ้ม นะครับฝนก็จะตก นี่เครื่องช่วยส่งน้ำชุดที่เท่าไหร่เนี่ย1 2 3ชุดที่4นะครับชุดที่4ก็ลงไปเรื่อยๆตอนนี้เดินลงแล้วนะครับ เดินลงแล้ว ตำบลบางขันอำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเครื่องช่วยส่งน้ำตัวที่1 2 3 4ตัวที่5นะครับ ใช่ไหมนะตัวนี้ตัวที่5เนาะ ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7ทำให้7ตัว
7 ชุด7 ชุด
7ชุดนะครับ คือถ้าเราไม่ทำเครื่องช่วยส่งน้ำเนี่ยลองแล้วนะครับ ปั๊มกินกระแสสูง แล้วก็น้ำก็ขึ้นได้น้อย อันนี้สเปคปั๊มนะครับอยู่ที่9คิว น้ำมันก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ สัก6คิว นะก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นท่อ3นิ้วนะครับ ก็จะมี3นิ้วบ้าง2นิ้วบ้างนะครับตามที่เจ้าภาพ ได้จัดหาให้คือสาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ย ส่ง location ไปไม่มีความชันเราก็เลยให้ใช้เป็นท่อ3นิ้ว เพื่อที่จะได้น้ำเยอะแต่พอมาถึงหน้างานจริงนะครับกลายเป็น พื้นที่ชัน นะความชัน ระดับนะระดับที่เราวัดจาก GPS ได้เนี่ย40 เมตรเลยแนวดิ่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น2นิ้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น2นิ้ว2นิ้วลงไปหา ปั๊ม นะครับปั๊มก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้านี้ เป็นไงโอเคไหมเสียงน้ำจอกๆไหม นะ น้ำจอกๆนี่เครื่องช่วยส่งน้ำอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะตรงนี้เรา ทำวาล์วไว้ให้ดูเพื่อที่จะให้รู้ว่าน้ำ ได้ออกหรือไม่ออก นะครับ ก็ ไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ถึง รวมความยาวท่อ280 เมตร นะครับถ้า เรา วัดน้ำหนักน้ำด้วยเนี่ยน่าจะ40 เมตรกว่าในเรื่องของความสูง นะครับนี่ตรงนี้เราก็ทำ วาล์วกันกลับไปตัวหนึ่ง นะรู้สึกว่าจะทากาว ไม่ค่อยดี นะครับน้ำไหลตรงนี้ เนี่ยก็เป็น ท่ออ่อน นะครับต่อ ขึ้นมาตรงนี้ เสมอก็จะอยู่ในสระทำเป็นบ่อบาดาลหลอกไว้นะครับเดี๋ยวลองซูมเข้ามาดู นะครับ ถ้าเป็นพื้นที่เขา นะเราก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำอยู่ประมาณนี้ก็คือทำเป็นบ่อบาดาลหลอกไว้ นะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดแล้วนะครับครึ้ม ที่นี่เป็นสวนยางพารา แล้ว เขาจะทำเป็นสวน นู่นครับความสูงที่เดินลงมาเมื่อสักครู่นี้นะครับตามท่อนี้ขึ้นไป เขาจะทำสวนทุเรียนนะครับก็ กำหนดหลุมทุเรียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปดู ชุดควบคุมนะครับ เป็นชุดควบคุม3แรง แผงโซล่าเซลล์ half cell 8แผง410 วัตต์นะครับ8แผง อยู่นี่ ไม่มีแดดเลยครับตอนนี้ อ้าวปัญญาพลเอาหมวกไปวางงั้นน่ะ เอาบอยเอาออกดิ มันก็ไปบังแดดอะสิขนาดแดดไม่มีไปบังมันอีก ครับได้30 กว่า 30 กว่านะครับก็ขึ้นได้นะครับ กระแสตอนที่ขึ้นสูงสุดเท่าไหร่บอย ที่เห็นอยู่ฮะ
45 45
45ได้กระแสเท่าไหร่กี่โวลต์ไอ้กี่แอมป์
6.5
ก็ ฮะ
6.5
6.5 กระแส10 แอมป์ ก็ยังพอได้อยู่นะครับชุดนี้ จะตั้งเวลาไว้ให้ด้วยนะครับ2 โมงเช้าทำงาน5 โมงเย็นจะเลิกทำงาน ถ้าหากชุดตั้งเวลามีปัญหาก็บายพาสตรงเลยนะครับ Surge Protection กันฟ้าผ่าฟ้าร้องกันฟ้าร้องไม่ได้นะครับ กันฟ้าผ่าไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่า กันไว้ก่อน นะครับจากแผงมาก็มาเข้าคันเอาท์30 แอมป์วัดโวลต์ลอยได้ที่358 โวลต์นะครับ DC นะก็ปรับค่าตั้งค่าอินเวอร์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยตัวนี้ได้31น้ำยังขึ้นถึงยอดได้อยู่แต่น้ำไม่แรง นะครับ หน้าตู้ ก็จะมี บอก การทำงานนะครับไฟติดก็คือการทำงาน แล้วก็จะมีพัดลม ระบายความร้อนให้ด้วยนะครับ ครับท่านใดสนใจก็ สอบถามขอทราบรายละเอียดได้นะครับในเรื่องของการสูบน้ำขึ้นที่สูง นะครับก็ สามารถสูบได้ ตรงนี้จะลองไหม ไม่ต้องลองแล้วมันขึ้นข้างบนได้แล้วตรงนี้ไม่ต้องลองแล้วนะถ้าน้าจะเปิดน้าต้องค่อยๆเปิดอย่าเปิดทีเดียวเดี๋ยวมันกระแทก ค่อยๆเปิด ไหลไหม ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด นั่นแหละ นะครับก็จะเห็นน้ำไหลอยู่นะครับ
เอาเลยจ้ะอาบน้ำเลยจ้ะ
ก็เดี๋ยวคงเดินทางกลับนครสวรรค์นะครับผมจากนครสวรรค์อำเภอพยุหคีรี นะครับไปทุกที่ทั่วไทยครับถ้าท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความไว้วางใจ
ไม่ไปอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
เรายินดีนะครับที่จะ ช่วยเหลือสำหรับพี่น้องเกษตรกรนี้เป็นสวนยางนะครับแต่ ที่น่ารำคาญใจก็คือ
ฝน
แดดไม่มีฝนจะตกฟ้าร้อง ขอบคุณมากครับวันนี้ต้อง ลาท่าน ผู้ชมกันไปก่อนนะครับคลิปหน้ายังไงก็คอยติดตาม รับชมนะครับยังไงก็ช่วย
ฝากช่อง YouTube ด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับโซล่าเซลอนุสรณ์ในช่อง YouTube นะครับสามารถที่จะเข้าไป รับชมแล้วก็ รับดูกันได้นะครับนี่ก็วน ให้ดู location รอบๆนะครับ สวัสดีครับ